สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับชัยณรงค์ก็ รับเคสเยอะมากนะครับที่แจก น้ำผึ้งนะครับปรากฏว่า มีคนเข้ามาขอเยอะนะฮะแล้วก็ เป็น โรคร้ายแรงกัน <laughs> เยอะเลยนะครับผมก็ รู้สึกว่าจะเศร้าใจนิดๆนะครับ คนที่ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ต้องขอนะฮะ <laughs> คนที่ไม่เป็นอะไรซื้อไปได้นะครับอุดหนุนช่วยกันอุดหนุนนะฮะ ขวดละ250 บาทแล้วก็ ผมโปรโมชั่นก็คือ2ขวดเนี่ย แถม1ขวดนะครับส่วนคนที่เป็นเนี่ยผมอยากจะทำบุญนะครับก็เลยจะส่งให้ฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้นนะฮะไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้นก็แค่เพียง ส่งใบนัดหมอ หรือใบที่อะไรก็ตามอะที่เราไปโรงพยาบาลแล้วถ้าคุณหมอบอกว่า เราเป็นมะเร็งหรือว่าไปตรวจนะครับแล้วก็เจออะไรก็ตามนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับ ก็อย่างนี้ครับ การใช้นะครับอย่าไปกิน ไอ้ที่อยู่ข้างในนี้นะครับในเบื้องต้นเนี่ย นะครับตัวกัญชาเนี่ยมันมีสาร THC นะครับที่ไปช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งโดยตรงนะครับซึ่งมันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับคีโมนะครับก็คือ บางคนเนี่ยไปรับคีโมเข็มแรกก็เดี้ยงละนะครับก็คือสมซานกลับมาบ้านละนะครับ ก็ ทานอะไรก็ไม่ได้นะก็สามารถทานน้ำผึ้งได้นะครับก็สามารถทานน้ำผึ้งได้ค่อยๆกินน้ำผึ้งไปเรื่อยๆวันละ2ช้อน3ช้อนจนกว่าเราจะอยู่ตัวนะครับแต่ข้อดีของน้ำผึ้งดองสมุนไพรตัวเนี้ย นะครับมันมี THC ละลายอยู่ในน้ำผึ้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันปลอดภัยนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยพันธุ์สายพันธุ์เนี่ยมันมี THC อยู่แค่ 10% นะครับไม่เหมือนของพันธุ์ที่พวกที่เขาเอาไปสูบกันที่พวกนักสูบพวกนั้นกันนะครับอันนี้เราทำเป็นยานะครับเราจะค่อยๆโดสเข้าไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า microdose นะครับ microdose นะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นระยะเริ่มแรกแล้วก็ระยะที่ว่าคนที่เพิ่งจะ หัดนะครับหัดทานนะครับหัดทาน หัดใช้ตัวกัญชาเพื่อรักษาตัวเองนะครับ ก็อยู่ๆไปต้มกินเลยแล้วก็นั่นเลยเดี๋ยวจะเมานะครับผมไม่อยากให้ทำอย่างนั้นนะครับผมก็เลยแจกน้ำผึ้งไปก่อนเพื่อให้ทุกคนปรับ receptor ในตัวเองให้มันค่อยๆรับนะครับให้มันค่อยๆรับไปก่อนวันแรกอาจจะกินช้อน2ช้อนวันนี้ต่อไปก็กินสัก3ช้อน4ช้อน ไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมทราบว่าคนที่ไปรับคีโมมาไปฉายแสงมา อาการกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับจะมาเลยนะครับบางคนก็ เป็นหนักเลยนะครับเพราะว่า ผมรู้ดีนะครับเพราะว่าทุกคนเข้ามาในกล่องข้อความกันเยอะเลยนะ จะขอไปให้ญาติหรือว่าพี่น้องหรือลูกเมียอะไรก็ตามนะครับมีคนหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับ บอกว่า ลูกเขาก็เสีย เมียเขาก็เสียเพราะว่า โรค มะเร็งนะครับก็น่าเสียใจด้วยนะครับก็อย่างไรก็ตามผมก็ส่งเสริมให้ทุกคนนะครับปลูกเองแล้วก็ใช้เองเอาไปดองน้ำผึ้งเองที่บ้านนะครับ เดี๋ยวช่วงวันเกิดผมก็จะ แจกเมล็ดพันธุ์นะครับให้ไปเลยและปลูกเองหลังบ้านเลยเพราะว่าตอนนี้ ถ้าเรารีบไปลงข้อมูลในแอปปลูกกันนะครับปลูกกันเป็นภาษาไทยเลยนะครับในแอปนะครับ Android เลยนะครับ ปลูกกันนะครับว่าปลูก5ต้น10ต้น20ต้น300ต้นก็ว่าไปนะครับเพราะเขาไม่ได้ limit อยู่แล้วนะครับว่าคุณจะปลูกเท่าไหร่นะครับก็เลยอยากให้ทุกคนได้ปลูกและรักษาตัวเองนะครับตอนนี้ที่ผมปลูกไว้เนี่ยผมไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้ขายหรอกเมื่อก่อนผมทำสัญญาไว้ ว่าจะขายปรากฏว่าพอเขาปลดล็อกก็ไม่ได้ขายเลยนะครับผมก็มาทำอย่างนี้ขายบ้าง ก็คือเป็นน้ำผึ้งนี่แหละนะครับ ให้พวกเรานี่แหละช่วยกันอุดหนุนนะครับแล้วก็ เอามาแจกคนที่ป่วยนะครับคนที่อุดหนุนชัยณรงค์ก็เหมือนกับว่า คนนั้นได้ทำบุญด้วยก็คือได้ไปแจกคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าผมทำแจกอยู่แล้วนะครับ สำหรับคนที่มีน้ำผึ้งอยู่แล้วนะครับน้ำผึ้งมีน้ำผึ้งป่าป้ามีน้ำผึ้งป่าอยู่แล้วนะคุณชัยณรงค์ส่งแต่ตัวสมุนไพรมาก็พออย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยก็ได้นะครับแต่ผมจะกันไว้ไม่ให้คนเอาไปสูบนะครับต้องแสดง ใบตรวจใบนัดตรวจก่อนนะครับบางคนแสดงเป็นใบนัดตรวจ ปุ๊บผมก็ดูรู้เลยว่าเป็นโอเคเขานัดตรวจมะเร็งนะครับ <laughs> โกหกไม่ได้นะเพราะชัยณรงค์อยู่ในวงการเพราะชัยณรงค์เคยอยู่ในทีมวิจัยของโรงพยาบาลมะเร็งแห่งหนึ่งนะครับ ก็จะดูรู้นะครับอันนี้โกหกกันไม่ได้นะครับนักสูบนี่เอาไปไม่ได้ละนะครับผมเอาไปแช่น้ำผึ้งให้เรียบร้อยละนะจะสูบน้ำผึ้งไปก็ตาม นะครับเพราะนั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไมโครโดสนะครับแต่ใครก็ตามที่เป็นหนักไปแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็น high dose high dose นั่นก็คือเหมือนกับเรารับเคโมเลยนะครับคือต้องกินให้เมาเลย ก็คือเอาช่อดอกไปต้ม 2 ครั้งในกาน้ำร้อนนะครับสมมติว่าเนี่ยเอาไปใส่เอาไปสัก เท่านี้นะครับแล้วใส่ในกาน้ำร้อนประมาณ1ถ้วยกาแฟ แล้วกด2ครั้งนะครับกดครั้งหนึ่งมันเดือดปุ๊บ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 แล้วก็ พอมันเด้งกามันเด้งปุ๊บเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราไปกดใหม่นะครับเพื่อให้สาร THC มันออกมาอย่างเข้มข้น แล้วเราถึงไปทานนะครับแต่ว่ามันจะเมานิดๆนะครับ ก็เตือนกันไว้ก่อนนะครับ แต่ไม่นานฮะเมาประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือ2ชั่วโมงก็ไปนอนก็หลับแล้วก็ตื่นขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือมันจะเหมือนกับการใช้เคมีบำบัดชนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมว่าสาร THC เนี่ย มันส่งผล ต่อระบบร่างกายนะครับ อย่างบางคนสูบเนี่ยเอาแบบสูบแบบเข้มข้นเนี่ยนะครับดูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเข้าขึ้นสมองเลยพอขึ้นสมองปุ๊บมัน บางคนหงายหลังเลยนะครับบางคนหงายหลังเลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับตัวเนี้ยจะนี่มากเลยนะครับ บางคนเนี่ยอย่างที่ในเคสของน้องรัฐจำได้ไหมครับน้องรัฐที่เป็นมะเร็ง ตั้งแต่ยังสาวเลยนะครับตอนนี้หายแล้ว นะครับน้องรัฐเนี่ยโดสเข้าไปเต็มที่เลยทั้งทางปากนะครับทั้งทางทวารหนักทางทวารหนักก็คือเอาไปต้มไปสกัดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไปสวนทวารเข้าไปนะครับอันนั้นจะไม่เมานะครับก็ไม่เหมือนการกินใครที่กินหรือกินแบบต้มแล้วมันเมาแล้วก็ เอาไปแบบ เข้าทางทวารหนักก็ได้นะครับก็เหมือนกันนะครับก็ให้ผลที่ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยววันหลังจะชวนน้องรัฐเข้ามาคุยอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครอยากรู้เคสน้องรัฐก็ เข้าไป YouTube แล้วก็ ย้อนหลังเข้าไปดูนะครับ ก็ช่วงนี้ผมมีช่อดอกเปล่าอยู่แล้วก็เอาไปดองน้ำผึ้งแล้วก็แจกพวกเรากันนะครับ แล้วก็ใครที่อยากซื้อก็2ขวด500บาทนะครับแถมอีก1ขวดได้เป็น3ขวดนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับก็ใครที่พอมีตังก็ ซื้อไปนะครับแล้วชัยลงก็จะทำแจกไปนะครับทำแจกให้คนอื่นที่เขาเป็นหนักที่เขาหาเงินหาอะไรไม่ได้นะครับเนาะ นะครับก็ถือว่าช่วยกันในเรื่องของมนุษยธรรมนะครับในเรื่องของนี้เป็นมะเร็งกันเยอะมากเลยนะครับ ทั้งที่เรามีสมุนไพรแล้วอย.เขาก็ปลดล็อกให้แล้วนะครับเราก็ปลูกกันเองนะครับเดี๋ยว ให้เด็กๆเขาเตรียมซองเตรียมถุงที่บรรจุก่อนแล้วก็ผมก็จะแจก ให้ ในรอบแรกเนี่ยผมจะแจกนักเรียนที่เรียนที่อบรมกับผมก่อนนะครับเพราะว่าเขารู้วิธีการปลูกเขารู้วิธีการใช้งานนะครับ ก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะสั่งนะครับก็สามารถแชทไลน์เข้ามานะฮะไลน์ชัยนงเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ตรงนี้นะครับแชทไลน์เข้ามาเพราะ ชัยนงต้องดูก่อนว่าใครสามารถ ซื้อได้เท่าไหร่นะครับน้ำผึ้งนะขายเฉพาะน้ำผึ้ง นะครับแล้วก็แจกเฉพาะน้ำผึ้งนะ <laughs> นะครับก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย